รีวิวการกินลูกหม่อนหน่อยครับอุ้ย
อุ้ ย
อย่าให้มันหล่นมาเดี๋ยวน้ำเป็นสีม่วง โหดูครับอร่อยไหมชิมดูสิโอ้ ลูกหม่อนยั่วๆครับลูกหม่อนยั่วๆ อื
หวาน
ม อือ ถูกใจไหม
เดี๋ยว
อร่อยนะน้องนะ
ให้ตากล้องกินหน่อย เอาหวานหวานดู เอาแดง
อืม
อ
เปรี้ยว
ร่อย
<laughs>
<laughs> นี่ถ้าหวานหวานมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเปรี้ยวเปรี้ยวเป็นแบบนี้
อืม จ๊ะจ๋าชอบหวานหวานหรือเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน
ไหนก็ก็ต้องกินผสมกันแดงลูกหนึ่งแล้วก็ม่วงลูก
ก็ ก็นั่นน่ะ
ไม่ใช่จ๋ากินสองลูกพร้อมกันแดงลูกหนึ่ง่ม่วงลูกหนึ่ง
ไม ที่ที่ที่น้องป้อนเพราะมันจะเป็นตรงนี้เป็นม่วงตรงนี้เป็นแดง
อ๋อถึงว่าล่ะมัน
มันมันจะกลายเป็นแบบนี้เดี๋ยว
กุ้งกุ้งปิดน้ำกันกุ้งปิดน้ำ
แม่ไปน้ำไปน้ำไปน้ำมันยังมีอยู่เลยแม่แกเปื่อนลองกินลูกสีแดงๆอมหวานบ้าง
อ่าไหนโชว์ดิ เป็นไงมั่ง
ไม่เอาอมหวานนิด
ถูกใจสิ่งนี้ไหม
ๆเยี่ยม
กุ้ง ปิดน้ำ
อ่ะถือก่อนไปเก็บต่อมันยังมีเลย
ก็ว่าปิดน้ำ